สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะมาเจอกันกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ สถานที่ที่เก่าเนาะปีกล้วยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องกล้วยเครืองามยังบ่ตันตัดลงเนาะ <laughs> ก่อนจะไปดูตัวเลขรัฐบาลไทย <laughs> กล้วยเครือเนี่ยมาดามว่ามันงามหลายมาดามเลยบ่ตัดลงจากเทื่อเทียมพ่อแม่พี่น้อง ไปดูรัฐบาลไทยของซองสุวรรณนะคะ เข้าไปแล้ว2งวดติดๆเด้อค่ะ2งวดติดของซองสุวรรณที่ FC รอคอยเนาะเพราะว่า FC บอกมาขอเลขซองสุวรรณน้อยว่าสั่นมาดามก็เลยจัดให้เนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาฝากแฟนคลับทางช่องนะคะเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆนะคะเลขมีเข้ามีหลุดเด้อยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะไปเราไปดูตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณกันดีกว่าว่า จะถูกใจ FC ไหมมาแบบฝนตกทั้งวันแหละพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้บรรยากาศเก่าเอาให้เบิ่งหมดมื้อละมื้อนี้ต้นกล้วยต้นเก่านี่ล่ะก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางให้เป็นกล้วยๆเนาะกล้วยของมาดามแตก3เครือเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อนั่น3เครือเนาะค่ะเนาะอ่ะไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าเนาะจะได้กล้วยๆเนาะเขา3ตัวตรงๆเด้อซองสุวรรณเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องหมานบ่น้อหมานบ่น้อแฟนคลับซองสุวรรณที่คอมเมนต์มาว่าขอซองสุวรรณน้อยรัฐบาลไทยว่าซั่นเพิ่นคือสิได้สิหมานอยู่ดอกเนาะถ้าได้ก็ดีใจด้วยเนาะค่ะ แต่ถ้ายังไม่ได้เรามาติดตามชมใหม่ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ของซองสุวรรณลิ้นมาของกันไว้แต่พ่อแม่พี่น้องพอเริ่มต้นหนึ่งก็ของกันแล้วเนาะโอ้ยเนาะของซองสุวรรณเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะ7337เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ถึงจะเข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ผ่านแตกสลุยเนาะแล้วก็2งวดติดนะคะ2งวดติดซองสุวรรณเข้าไปที่94ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะล่างนะคะ งวดวันที่1กันยาเนาะรัฐบาลไทยออก606ล่างออก94 2 งวดติดๆเอามาเช็คประวัติกันหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าปีที่ผ่านมาของซองสุวรรณเป็นจังใด เช็คประวัติบ่ได้เช็คด่วนดอกพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งแล้วเพราะว่ามาดามเช็คให้แล้วเรียบร้อยเนาะของซองสุวรรณประวัติ อันดับที่ 4 นะคะ สายวิ่งสายรูด อยู่ในอันดับที่ 4เด้อค่ะ 7เซียนดังของมาดามจะเป็นอันดับ 1เนาะของเลขที่มาจะเป็นเลขมีที่มาจะเป็นอันดับที่ 2 นะคะ สายวิ่งสายรูดแล้วก็จับคู่เนาะแล้วก็อันดับที่ 3 จะเป็นของชอเชษชัยเด้อค่ะ อันดับที่ 4 จะเป็นของไผ่เนาะอันดับที่ 4 เนาะอันดับที่ 5 เป็นของเลขมีที่เป็นของเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะแล้วอันดับที่ 6 เป็นของตะพงใจดี อันดับที่ 7 เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะอันดับที่ 8 โอ้มันมี7คนหนึ่งโอ้ยแมนอันดับที่ 4 เป็นของเซียนหนมเนาะเพราะว่าอันดับที่ 4 หายอ้าวเป็นของไผจังเบิงกันไหมพ่อแม่พี่น้องเบิงของซ่องสุวรรณไปก่อนเนาะมือนี้เนาะแล้วแคปหน้าจอเอาไว้ติดตามชมเด้อค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของซองสุวรรณถือว่าเดินดีนะ ปีนี้เนาะนี่จะเป็นประวัติของปีนี้นะคะ ปี 67 นะคะ ที่ให้มา ปี 67 ของเพิ่นกำลังเริ่มเดินตัวนี้พ่อแม่พี่น้องชัดเจนเนาะค่ะเนาะชัดเจนเนาะกำลังเริ่มเดินนะคะกำลังเริ่มเดิน เข้าไป2 งวดติดเอาประวัติคร่าวๆเนาะค่ะเนาะให้ดูคร่าวๆเอาสำหรับแฟนคลับ ถึงจะประวัติเป็นยังไงชอบก็จัดไปเลยเนาะค่ะ แต่ในอันดับของเขาปีที่ผ่านมาอยู่ในอันดับ 4 อยู่เนาะค่ะเนาะปีนี้อย่าเฝ้าตกหล่นเด้อซองสุวรรณเนาะแฟนคลับกำลังรอคอยเนาะค่ะอ่ะเรามาติดตามชมเลยว่างวดนี้ซองสุวรรณจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมเพราะว่าของเขาเข้าตัวเน้นตัวจ่อ2 งวดติดๆนะคะซองสุวรรณให้มาวันนี้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 รัฐบาลไทยวิ่งลูดบนล่างซองสุวรรณ2 กับ 6 2 ตัว 6 หาง 20 21 29 60 61 60 คือบ่มีพ่อแม่พี่น้องมาดามคืออ่านหน้าตาเสย61 63 69 นะคะ 3ตัว3หาง 9 0 920 921 961เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเด้อค่ะเด้อ ตัวเน้นตัวเจาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะ20 29แล้วก็61เน้นให้3ตัวเด้อค่ะโอ้3หางเด้อค่ะเด้อ2ตัวเน้น3หาง3ตัวเน้นอยู่2หาง920 961นะคะรอสูตรตัดเด้อพ่อแม่พี่น้องสูตรตัดเพิ่นบ่ทันให้มาเนาะค่ะเนาะ รอสูตรตัดไปก่อนนะยังไม่ได้ให้มาเพราะว่าสูตรตัดบางทีเข้าเต็มๆนะ งวดก่อนหน้านั้น94เข้าเต็มๆเด้อค่ะ รอสูตรตัดนะคะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ ยังไงก็กราบขอบคุณ FC ทุกท่านเหมือนกันเนาะค่ะที่ให้ตัวเลข ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องเนาะค่ะ กราบขอบคุณซองสุวรรณเหมือนกันเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะเนาะของอเสรีก็ให้มาแล้วนะคะของอเสรีเข้าไปเต็มๆยังไม่ได้ลงคลิปให้เนาะ รัฐบาลไทยรอนะคะ62เข้าไปตรงๆบนคือบนของอเสรีรอนะคะให้มาแล้วเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของเซียนหนุ่มค่ะของเซียนหนุ่ม รอนะคะ62ตรงๆแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าไปตรงๆรอติดตามชมให้มาแล้วค่ะ แล้วก็ของปู่โคราชนะคะของปู่โคราช ล่างคือล่างเข้าไปเต็มๆเม็ดเดียวหางเดียว ให้มาแล้ว รอติดตามชมค่ะเดี๋ยวลงให้นะคะ อ้าว ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะคนที่ยังบ่ได้เฮาบ่ต้องเสียใจเฮาไปต่อเนาะค่ะของมาดามลงคลิปให้แล้วนะคะรัฐบาลไทยแยกบนล่างให้เป็นอย่างดี เข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะ แล้วก็ของเลขล็อกจิกนะคะเลขล็อกจิกก็แยกบนล่างให้เป็นอย่างดี มาดามลงให้เพิ่นไปละหือ ของเลขล็อกจิกรัฐบาลไทย เพราะว่าลงแต่ของ ตาพงใจดีเนาะค่ะ มาดามว่ามาดามลงแต่ของตาพงใจดีเนาะเพราะว่าของเลขล็อกเข้าไปนะคะเลขล็อกจิกเข้าไปรัฐบาลไทย เดี๋ยวมาดามเช็คให้จักเบิดพ่อแม่พี่น้อง จักเอาของเพิ่นไปไว้ไสอีกล่ะ เพราะว่าหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องหลงแหมลงให้แล้วเด้อค่ะของ เลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะลงคลิปให้แล้วล่างคือล่างนะคะ แยกบนล่างให้เป็นอย่างดีลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะ ให้เบิ่งประวัติเพิ่นไปนำแนวพ่อแม่พี่น้องมาดามกะหลายคนหลายจำบ่ได้ว่าลงไผแน่เนาะค่ะ แล้วก็เลขมีที่มาก็ลงคลิปให้แล้วเนาะ แล้วก็ของตาพงใจดีอะหลายผู้หลายคนบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยลาวข่าวดีสุดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะ แต่กระจุยกระจายกันเนาะค่ะอะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีเอาแคปหน้าจอไปละพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ